สำหรับใครที่กำลังทำยูทูบนะคะ หรือว่าหารายได้จากต่างประเทศแล้วก็ต้องมี Google adsense เนี่ย ทางนโยบายของ Google adsense เขาอนุญาตให้เรามีบัญชี adsense ได้แค่บัญชีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีบัญชี adsense อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันค่ะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะก็คือ list email ทุกอีเมลที่เรามีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะตอนนี้เนี่ยเข้ามาในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของอิงนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถใช้โทรศัพท์ในการเช็คตามไปได้เลย แต่ว่าจะต้องเปิดเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อน ส่วนของ iOS นะคะ เวลาที่เราจะเปิดเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปเนาะ ตรงช่องค้นหาข้างบนนะคะเขาจะมีกอไก่ตัวเล็กกอไก่ตัวใหญ่ หรือว่าจะเป็น A ใหญ่ A เล็กก็ให้เรากดเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วเขาจะมีให้เรา request เป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป เราก็กดลงไปได้เลย แต่สำหรับ Android เนาะก็กดที่จุด 3 จุดข้างบนค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ตามคลิปวิดีโอนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ใน Google Chrome นะคะ หรือว่า Safari ก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google adsense นะคะ เราจะเข้ามาในเว็บไซต์ www.google.com แล้วก็ adsense Start อันนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรามากดลงชื่อเข้าใช้หรือ sign in ค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ใส่ Gmail ของเราใส่ password ของเรานะคะ อย่างเช่น อิงเอา Gmail อันนี้เนาะ ใส่อีเมลใส่ password ให้เรียบร้อยนะคะ อีเมลนี้ยังไม่เคยสมัคร Google adsense นะคะ แล้วเราจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนเราลงชื่อเข้าใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะมีบางคนนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เราใส่วันเดือนปีเกิด เพื่อดูว่าอายุของเราเนี่ยถึงขั้นต่ำที่สามารถใช้บริการของ Google ได้หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีบัญชี Google adsense เนี่ย เขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาแบบนี้ค่ะ ประมาณว่าดูเหมือนว่าบัญชี Google เนี่ยเรายังไม่มีนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราสามารถลงชื่อเข้าใช้นะคะ หรือว่าสมัคร Google adsense ได้เลย วันนี้นะจะขึ้นมาในหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่มี Google adsense แล้วนะ หน้าตาของเขาเนี่ย จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอิงลงชื่อเข้าใช้อีกหนึ่งอีเมล มาขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่จะโชว์รายได้โดยประมาณยอดคงเหลือเนี่ย นั่นก็แปลว่าเรามีบัญชี Google adsense เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือการเช็คแบบแรก ส่วนการเช็คแบบที่2เนี่ย เราจะมาเช็คใน Gmail ค่ะ สำหรับในโทรศัพท์นะคะ ก็แนะนำให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Gmail มาก่อน แล้วจากนั้นเนี่ย ให้เราลงชื่อเข้าใช้อีเมล Gmail ทุกอย่างที่เรามีนะคะ วิธีการลงชื่อเข้าใช้ให้เรามากดที่กลมๆ ทางด้านขวามือเนาะแล้วข้างล่างเนี่ยเขาจะมีเพิ่มบัญชีอื่น ก็ให้เรากดเข้าไปนะคะ Gmail เนี่ยเป็นอีเมลของ Google เนาะก็ให้เรากดที่ Google ก็ใส่ รหัสยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาใส่อีเมลใส่ password ให้เรียบร้อย แล้วเขาก็จะเด้งมาในหน้า รวมอีเมลนี้ทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยมากดที่ขีด3ขีดทางด้านซ้ายมือ เลือกกล่องจดหมายทั้งหมด แล้วช่องค้นหาอีเมลตรงนี้นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า Google Ad เลื่อนดูทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเคยมี อีเมลของ Google AdSense เข้ามาหรือเปล่า อย่างของอิงนะคะ มีของ Google Ad อันนี้นะคะ Google Ad เนาะ เราก็กดเข้าไปดูค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่า Google เขาส่งอีเมลมาหาเราทางอีเมลตัวไหนกันแน่เนาะเราก็มากดตรงนี้ค่ะ ถึงฉันแล้วก็จะมีลูกศรเล็กๆข้างล่างเนาะ เราก็จะเห็นแล้วว่าเราเคยสมัคร Google AdSense แล้วโดยใช้ Gmail อันนี้นะคะ